วันศุกร์ตามตำราโบราณกล่าวว่า ดาวพระศุกร์เป็นดาวหัวค่ำย่ำรุ่ง หรือดาวประจำเมือง เทวดาพระศุกร์หรือพระสุกะเทพบุตรทรงถูกสร้างจากพระอิศวรจากโค 21 ตัว บดป่นเป็นผง ห่มด้วยผ้าสีฟ้าอ่อน พรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นดาวพระศุกร์มีผิวกายสีฟ้าทรงโคเป็นพาหะอยู่ในธาตุน้ำ มีหน้าที่ดูแลจักรวาลประจำอยู่ทางทิศเหนือ ตามตำราโบราณมีความเชื่อว่าพระสุกะเทพบุตรเป็นครูของเหล่าอสูรต่างจากเทพพฤหัสบดี เป็นครูของเหล่าเทพเทวดา พระศุกร์เป็นมิตรกับพระอังคาร และเป็นอริกับพระเสาร์ซึ่งตามศาสตร์ตะวันตก ดาวพระศุกร์หรือที่เรียกว่าดาววีนัสเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งความรัก บุคลิกและลักษณะนิสัยสำคัญของผู้ที่เกิดวันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นคนเจ้าสำอางอ่อนโยนอ่อนหวาน อารมณ์ศิลปิน มีความเป็นศิลปะทั้งการพูดการกระทำอะไรต่างๆ มีความ art ความติสต์อยู่ในตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นคนที่ introvert น่าค้นหาอารมณ์สุนทรีนะ อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็นนะ รักสวยรักงามด้วยนะ เรียกว่าซื่อสัตย์ซื่อตรงมีระเบียบ เป็นคนที่มีความรอบรู้ฉลาด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง จุดเด่นสำคัญประการหนึ่งของคนที่เกิดวันศุกร์ เข้าใจการเข้าถึงธรรมชาติหรือธรรมชาติของผู้คน เวลาที่คนวันศุกร์จะเข้าหากลุ่มคนหรือกลุ่มบุคคลในสังคมเนี่ยเขาจะรู้วิธีการรู้จังหวะ รู้กาลเทศะรู้ว่าเวลาไหนควรพูดไม่ควรพูด เขาจะมีศิลปะหรือว่ามีแผนการนะมีการวางเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้า เวลาที่จะ action กระทำการอะไรก็ตามนะในกลุ่มคนองค์กรองค์การกิจการ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงาน หรือว่าเป็นลักษณะของหัวหน้า CEO หรือว่าผู้จัดการนะคือทุกอย่างเนี่ยจะมีจังหวะทุกอย่างจะถูกวางแผนโดยแยบยลโดยมีแบบแผนและก็ศิลปะเป็นขั้นตอน คือถ้าให้จัดงานรื่นเริงหรืองานที่เป็นทางการเนี่ยเขาจะวางแผนได้อย่างละเอียดนะว่างานช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงกลางวัน จะมีเขาเรียกว่ามีขั้นมีตอนมีระบบระเบียบนะนี่ก็เป็นตัวอย่างการเปรียบเปรยระบบความคิด action การกระทำของผู้ที่เกิดวันศุกร์มีความสามารถหลายแขนงนะเป็นคนที่มีศิลปะในการร้องเพลงร้องเพลงเพราะทำอาหารอร่อยนะจัดแกะสลักอาหารเนี่ยคือประณีตนะคือรสชาติเนี่ยจะต้องตรงเป๊ะตามสูตรเรียกได้ว่าทำออกมาเนี่ยทุกคนต้องชมว่าอร่อยเรียกได้ว่าผลงานอะไรที่ทำออกมาจะต้องมี art มีศิลป์มีศิลปะมีครูนะเรื่องของคนที่เกิดในธาตุน้ำอย่างคนวันศุกร์เนี่ยเรียกได้ว่าจะรู้จักปรับเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าแปลธาตุตัวเอง บุคลิกโดดเด่นของคนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่สามารถอยู่ในสายบันเทิงได้นะเป็นประเภทที่มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะเป็นสายครีเอทีฟเป็นนัก entertain นะแล้วก็พูดจาสนุกสนานมีความ friendly ในกรณีที่บางคนเป็น introvert เนี่ยแรกๆอาจจะไม่รู้ว่าบุคลิกจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนสนุกไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าการเขาเรียกได้ว่าพูดจาบางทีเขาก็จะมีมาดมีฟอร์ม แต่เมื่อรู้จักสนิทแล้วเนี่ยเป็นคนสนุกสนานนะแล้วก็โยนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ง่ายนะเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยจะเนียบมาก เพราะว่ามีศิลปะนะเรื่องของการพูดจาถึงแต่งตัวไม่เนียบแต่มีเขาเรียกว่าลักษณะที่แต่งตัวเป็นนะชอบแต่งตัวชอบมีแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรก็ตามนะคนวันศุกร์จะชอบเรื่องสวยงาม เรื่องการแบบศิลปะอะไรต่างๆ ชอบดูหนังชอบร้องเพลงฟังเพลงใหม่ๆพูดง่ายๆว่าคนวันศุกร์เนี่ยมาทางสายแนวบันเทิงรื่นรมย์แล้วก็ศิลปะทุกแขนง ข้อเสียของคนวันศุกร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนธาตุน้ำนะก็อารมณ์มันก็จะแปรปรวนอยู่เหมือนกัน จากที่เป็นสายฮานะตลกแต่ไม่ตลอดถ้ามีอะไรขัดใจนะเขาก็กลายเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนได้นะเพราะบางทีเขาเอาอารมณ์เป็นใหญ่เหมือนกันนะคนที่มีศิลปะ หรือว่ามีเขาเรียกว่า art มีศิลป์เป็น introvert เนี่ยเขาจะจับอยู่ที่อารมณ์นะคือใจเขาว่าจับที่อารมณ์ เป็นคนที่หากไม่พอใจอะไรแล้วเนี่ยจะชักสีหน้าให้เห็นเลยนะคือหน้าเปลี่ยนสีนะหน้าเปลี่ยนรูปเลย แล้วก็ขี้เบื่อบางทีก็ดูใจร้อนนะ บางครั้งโมโหทีเนี่ยขาดสติไปเลย เรื่องของความรักประการหนึ่งคนวันศุกร์อยู่ในแวดวงของความเสน่หาก็คือว่าคนเข้ามาหาเยอะนะ หรือว่าถ้าคนโสดเนี่ยก็จะมีโอกาสคนเข้าหาเยอะเช่นกันนะวันศุกร์มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์ล้นเลยนะ หัวกระไดไม่แห้งนะสำหรับคนวันศุกร์แต่ถ้าโสดเนี่ยโสดเพราะว่าอาจจะมีสเปคหรือ character นะก็คือว่าอาจจะยังไม่มีไม่ถูกใจนะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาให้เลือกนะ เดี๋ยวมาดูพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือพระพุทธรูปปางลำพึงก็เรียกได้ว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีพุทธรูปแต่ละองค์นะก็เราก็ไหว้ที่ประจำวันของวันศุกร์ให้ถูกนะ จะส่งเสริมเรื่องความเจริญรุ่งเรืองความสุขสวัสดิ์นะเรียกว่าเป็นศรีแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวนะก็ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นสิริมงคล เดี๋ยวมาดูการทำบุญเสริมดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือเรื่องของการทำบุญใส่บาตรสังฆทานนะแล้วก็ปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือนะแล้วก็เรื่องของการสร้างศาสนสถานเป็นการร่วมทำบุญการสร้างโบสถ์สร้างวัดนะสร้างวิหารได้หมดนะเรื่องของการบริจาคโลงศพบริจาคโลหิตนะเรียกได้ว่าจะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาอารักษ์ประจำตัว รวมไปถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวมาดูงานที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันศุกร์นะด้วยความเป็นธาตุน้ำเนี่ยคนวันศุกร์เนี่ยจะมีศิลปะในการปรับตัวนะเรียกได้ว่าเข้าใจถึงศาสตร์ศิลป์ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเต้นนะหรือว่าเล่นละครนะคือว่าร้องเพลงก็เก่งนะถ้าเป็นศาสตร์ของนักร้องเนี่ยวันศุกร์ก็จะเหมาะนะเล่นละครนักแสดงนะเป็นผู้จัดหรือว่าเป็นเรียกว่า creator นะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงโซเชียลที่ต้องพบปะผู้คนหมู่มากนะเป็นประชาสัมพันธ์นะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าต้องพบปะผู้คนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวมาดูสีที่ถูกโฉลกกับคนวันศุกร์คือสีฟ้า สีขาวเหลืองครีมเสริมอำนาจวาสนา สีส้มสีแสดเสริมเรื่องการอุปถัมภ์ค้ำจุน ส่วนสีกาลกิณีหรือสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีดำเลขมงคลคือเลข 6 เลขที่ควรซื้อติดตัวไว้คือ 6116 และนี่ก็เป็นประวัติโดยย่อสังเขปของผู้ที่เกิดวันศุกร์ยังมีเรื่องราวของความรักการงานการเงิน สีที่ถูกโฉลกสีมงคลหรือวันต้องห้าม หรือจะมีเรื่องราวบาง part บางตอนที่เกี่ยวข้องกับคนวันศุกร์อย่าลืมกดใจกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใน EP ต่อไป